ผมจะเป็นพยาน ได้ไปงานฟื้นฟูที่สุรินทร์นะไม่ได้ขออนุญาตภรรยาหรอกแต่เชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ผมต้องไปและก็ได้ไปจริงๆและพอไปรับไฟ เสียงหัวเราะอะไรผมว่านอนทีนี้เคยฟังที่หมอวรุณหมอวรุณบอกว่าเรานอนตื้ออยู่อย่างนั้นแหละนอนตื้อพระเจ้าขอพระเจ้านั้น ผมก็นอนมันนานพอสมควรนะครับอาจารย์ก็มาแตะแล้วก็ทำเสียงหัวเราะ ผมก็เลยหัวเราะ หัวเราะจนผีออกครับ ต้องขอบคุณพระเจ้าและหลังก็มาเรื่องแก่คำสอนเนาะก็ ปรึกษาอาจารย์เอกอาจารย์เอกก็ส่งไปให้ก็ไปแก่คำสอนเราเลือกผู้เลี้ยงให้เข้า เนี่ยก็เลยว่าการย้ายโบสถ์เนี่ยห้ามย้ายเอง เราต้องให้พระเจ้านำและผมเชื่อว่า ของผมนี่ไม่ได้บังเอิญครับ พระเจ้าเป็นผู้เลือกให้ผมเปลี่ยนมาที่นี่ นะครับผมต้องขอบคุณพระเจ้าและวันนี้นิมิตหมายอันดีภรรยาพูดบอกว่าต่อไปจะไม่ด่าจะไม่บ่นจะไม่พูดรุนแรงเลยนะ เออก็ยังว่าแปลกใจอยู่ทำไมมันไม่แต่ยิ้มยิ้มพูดแต่ยิ้มยิ้มเนี่ยต้องขอบคุณพระเจ้าที่มีการเปลี่ยนแปลงและก็อธิษฐานเรื่อยๆว่า ขอให้พระองค์ได้ให้ภรรยาได้กลับใจมารับเชื่อพระองค์นะครับครับผมผม